อันนี้ก็คือมวยโบราณนะที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับ มวยโบราณก็จะประมาณนี้เนาะ <laughs>
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะคำถามสุดท้ายมีแฟนหรือยัง
ไม่มีแฟนค่ะโสดครับ
น้องยังไม่มีแฟนนะจ๊ะโอเคขอบคุณมากๆบ๊ายบาย Thank you สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับเดอะเลาะวันนี้เบียร์ก็จะพาทุกคนไปดูภารกิจสำคัญของเบียร์นั่นก็คือการไปต่อท่าฟ้อนมวยโบราณสกลนครให้กับน้องๆชั้นปีที่หนึ่งคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ต่อตอนที่เบียร์อยู่ปีสี่เบียร์ก็ได้มีโอกาสไปต่อท่าฟ้อนมวยโบราณสกลนครกับอาจารย์พิศวัยวงศ์กาฬสินธุ์นะครับที่จังหวัดสกลนครเพื่อการสอบ advance นะครับของนิสิตชั้นปีที่สี่ อ่าเห็นบล่าเจ๋งบอเจ๋งบอบอกก่อนว่าเบียร์ก็คือผู้ชายแมนๆตีมวยนะครับผม ได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์พี่เบียร์บ้างไหมคุณครูอยากจะให้พี่เบียร์เนี่ยมาต่อท่ามวยโบราณให้น้องหน่อยเพื่อเป็นพื้นฐานการรำผู้ชายนะครับเดี๋ยวตามไปดูภารกิจกันเลยแต่ว่าก่อนอื่นเบียร์ขอกำลังใจหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์หน่อยนะครับเดี๋ยวตามไปดูภารกิจของเบียร์กันเลย Let's go ถึงแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่เห็นใครเลยเดี๋ยวโทรหาคุณครูก่อนเนาะ รอบนี้ก็เป็นรอบทบทวนนะครับที่ต่อไปให้จากอาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องๆจะ จำได้หรือไม่หรือว่าลืมไปหมดแล้วนะครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
<laughs> ผู้ชายผู้ชายขออีกรอบขออีกรอบหนึ่งมาพร้อมสามสี่ไป
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
อ่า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 มีการลักใกล้เกิดขึ้นนะ <laughs>
ไม่ใช่กรณีกินกล่องแก้วนะ
ไม่ได้เรื่องอะไรนะครับคุณครู
กินกล่องแก้ว
<laughs> อ้าวผู้ชายนั่งผู้ชายนั่งผู้หญิงมาผู้หญิงมาต่อไปจะเป็นรอบของผู้หญิงนะครับ มาดูกันว่าผู้หญิงจะ รอดไหม <laughs>
คือฟ้อนไม่ได้ก็เลยต้องอาศัยคุณครูบายพี่ๆศิษย์เก่ามาช่วยนะคะ
โอเคผู้หญิงพร้อมไหมลูก อ่าพร้อมแล้วไปเลย สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด อ่า
เราพักให้เราแบ่งกันเป็นกรุ๊ปแถวละสิบสองคน
ชายชายหญิงหรือว่า
เออชายชายดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเพลงชายส่วนใหญ่เอาชายเป็นหลักหญิงก็เป็นเพลงเสริมไปนะคะ
พักค่ะ
สิมาถ่ายอย่าง สิไปลงคลิป
ตอนนี้ก็ให้น้องๆพักผ่อนก่อนนะครับห้านาทีเพราะว่า น้องๆขาลอยแล้วไม่ไหวแล้วนะครับก็หลังจากนั้นก็จะแยกให้เป็นกลุ่มกลุ่มละกี่คน
สิบสอง
กลุ่มละสิบสองคนนะครับเพื่อที่จะทำการทดสอบนะครับว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบจำได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าน้องๆจะทำได้ไหม
กลุ่มไหนยังไม่ขึ้นมานั่งก่อนแล้ว อันบอต้องมายืนตั้งแถวค่ะคุณติดฝาแล้วเดินออกมาเจ้า ถอยหลังค่ะ
เซตที่หนึ่งเริ่ม กึ่ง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  เอา <laughs> ใครไม่ไหวบอกได้เด้อลูก โหดจังเลย ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเซตที่หนึ่งนะครับต่อไปก็จะเป็นเซตชายล้วนเซตที่สองนะครับมาดูว่าน้องๆจะรอดหรือไม่รอดนะจะย้ำว่าเซตชายล้วนหนึ่งสองขึ้นสามสี่ห้าหกขึ้นเจ็ดแปดหนึ่งสองขึ้นสามสี่ จบไปแล้วนะครับสำหรับเซตที่สองอ่าเซตนี้จะเป็นนักแสดงชายล้วนนะครับพร้อมยังลูกพร้อมแล้วเปิดเลย
เข้าใจร่างกายว่าการกระโดดร่างกายก็ต้องจับบางคนไม่เข้าใจระดับ ลองคิดเผื่อ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์อ่าน้องผู้หญิงอีกคนนะครับที่มี skill การรำมวยโบราณได้ดีมากๆ
สวัสดีค่ะ นางสาวสิริพรรัตโกค่ะ ชื่อเล่นจ้าจ๋า
จ้าจ๋าจบจาก
โรงเรียนตานีวิทยาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่าสุรินทร์เนาะสายอีสานใต้เนาะรู้สึกยังไงกับฟ้อนมวยโบราณ
รู้สึกเหนื่อยค่ะ
<laughs> อ่ะต่อ
ก็ถนัด
ไปว่าเป็นเลย
ถนัดค่ะ เพราะว่า
อ่า
รำผู้หญิงไม่สวยแต่รำผู้ชายได้คือ
อ่าฮะ เออคือเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับน้องรำแบบโคตรเท่อะ
เข้าใจร่างกายว่าการกระโดด
อ่าต่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นยังไงถามความรู้สึก
เหนื่อยค่ะ เพราะว่าให้ซิทอัพนะหนูจะตายค่ะ
<laughs> ยังก็ได้ลูกนางบอเป็นอย่างขึ้นถึงทำโทษถามก่อน
มาช้า
<laughs>
มาช้าแล้วโดนทำโทษ
อ่ามันก็สมควรแล้วเนาะถูกต้องที่สุดแล้วคิดว่าตัวเองจะไปไกลได้ขนาดไหน
ก็ไปให้สุดค่ะ
เบิ่งคลิปแล้วก็จำไว้ว่าเจ้าของเคยบอกคำนี้เข้าใจว่าเวลาเหนื่อยหรือท้อให้กลับมาดูคลิปนี้นะคะโอเคบ๊ายบาย <laughs> อันนี้ก็คือมวยโบราณนะที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับมวยโบราณก็จะประมาณนี้เนาะ <laughs> โอเคนะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ปล่อย อ่าน้องๆกลับบ้านแล้วนะครับแต่ว่าเราจะ <laughs> ไปถามความรู้สึกน้องก่อนว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับ
สวัสดีครับชื่อบาสนะครับพื้นเมืองปีหนึ่งครับ
มาจากโรงเรียน
มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยจากจังหวัดเลยครับ
อ่าแล้วทำไมต้องเป็นศิลปกรรมศาสตร์มมส
เคยไปร่วมงานกับพี่ตอนม สี่ ครับบุญบั้งไฟแล้วทีนี้ก็เลยชอบก็เลย อยากมาตั้งแต่ม สี่
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้มาเรียนแล้วแบบเปิดภาคเรียน
ก็ เหนื่อยอยู่ครับ
<laughs> เมื่อยยังไงบอกดู
ก็มันกับเมื่อยแล้วก็มวนนำครับ
เมื่อยเพราะอย่างเมื่อยเพราะ
เมื่อยครับเวลาเรียนนั่นสิมันกับมีเมื่อยมีอย่างนี้แต่มันกับมีความสนุกใน
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงเนาะแล้วคิดว่าจะ สิไปได้ซ้ำใด
ก็ต้องเรียนให้มันจบครับเพราะว่าตั้งใจมาก
<laughs> อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับโอเค อ่าน้องอีกคนหนึ่งน้องอีกคนหนึ่งน้องอีกคนหนึ่งอ่าแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับชื่อ
ค่ะได้
โอ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
ชื่อทีค่ะ
อ่า จบจาก
เอ่อจบจากสุราวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
รู้สึกยังไงกับการฟ้อนมวยโบราณ
ก็ไม่ชินค่ะเพราะว่า <laughs> มาจากอีสานใต้ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกกันตรึมก็เลยจะเหนื่อยกว่าเพื่อนนิดหนึ่ง
อ่า แล้วพอแบบได้ต่อท่าอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
ก็จริงๆก็ถ้าเกิดเข้าใจวิธีการใช้ร่างกายมันก็ไม่ยากค่ะก็ทำได้
แล้วคิดว่าท่าไหนในฟ้อนมวยโบราณยากที่สุด
ถ้า
<laughs> ท่าไหน
ตีปีกค่ะเพราะว่าทำตลก
<laughs> เรื่องตลกนะโอเค <laughs> และน้องอีกคนที่เราจะไปสัมภาษณ์ ชื่อ
ดุกดิกครับ
จาก
จากจังหวัดปราจีนบุรีครับผม
เอา อยู่ปราจีน
แม่นครับ
บอกอีสานเลยวะ
ได้ได้ครับ
เราคือได้มาเรียนมมส
กะเห็นเด่นในเรื่องการล่ำก็เลยมาเรียนนี่ครับ
เป็น เอฟ ซี ซีอีสานอ๋อ
เป็นอีสาน
ก็เลยมาเรียนที่มมส
ใช่ครับ
อ่าแล้วรู้สึกยังไงกับมวยโบราณ
รู้สึกว่าเหนื่อยครับแต่ก็สู้อย่างเต็มที่ครับผม
แล้วที่มาเรียนมมสคือมีญาติพี่น้องอะไรอยู่ทางนี้ไหมหรือว่ามาเรียน
ไม่มีเลยครับไม่มี
ก็คือมาโดดๆเลย
ใช่ครับ
มีมูมาป่ะที่นี่
มีเพื่อนมาครับแต่อยู่วัฒนธรรม
แล้วก็บอกอีสานได้
ก็พอดีชุมชนของ ของตัว ดุกเอง พูดภาษาพื้นเมืองอยู่แล้วครับ
อีสานเนี่ยนะ
แมนครับแมนอีสาน
อ่ะคำถามสุดท้ายมีแฟนหรือยัง
ไม่มีแฟนครับโสดครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
แล้วอยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
พักอยู่ใส่
อยู่หน้ามอครับ
อ๋อโอเค น้องยังไม่มีแฟนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้หญิงในการต่อท่าฟ้อนมวยโบราณนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปียค่ะ
จบจาก
จบจากโรงเรียนพลค่ะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
รู้สึกยังไงกับอ่าผู้หญิงที่ต้องมาฟ้อนมวยโบราณ
มันปวดขามากเลยค่ะ
แม่นบ่อาทิตย์ที่แล้วเป็นยังไง
ปวดเป็นอาทิตย์เลยค่ะขา
แม่นบ่
ไม่ได้วอร์ม
ขึ้นบันไดได้บ่ <laughs> ท่อไปตอนนี้
ยังค่ะ
ตอนนี้ต่อไปเพลงอะไรแล้วบ้าง
ตั้งหวายแล้วก็เพลงโกยมือ
อือฮึ
มวยโบราณ
อ่าในในความคิดของเจ้าของในความชื่นชอบเจ้าของนี่คือมักการแสดงชุดใดหลายที่สุดที่แบบที่ต่อมาสามชุด
มวยโบราณ
แหมอยู่เป็นอันนี้เขาเอิ้นว่าคนอยู่เป็น <laughs> ทำไมต้องเป็นมวยโบราณ
ไม่รู้มันสนุกค่ะ
แม่นบ่
โอเค
โอเค
ไม่ค่อยได้
<laughs> และน้องอีกคนที่เราจะไปสัมภาษณ์ เราเป็นแบบแม่จำรุ่นเด้แม่ตะโปรุ่นน้องตูตาจ้า
ชื่อเล่นชื่อน้องตูตาค่ะจบจบจากโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ทำไมต้องเป็นศิลปกรรมมมส
ชอบค่ะแล้วก็รักในนาฏศิลป์ก็เลยเลือกมาเรียนที่นี่แล้วก็ที่นี่แบบคุณภาพมีจบไปแล้วมีคุณภาพ
อ่าอ่าได้ยินข่าวว่ารุ่นมีรุ่นพี่ที่จบเอ่อเรียนที่นี่แล้วก็ซิ่วออกไปแล้วก็รุ่นพี่บอกว่าอย่ามาเรียนที่นี่เลยมันหนักแม่นวะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแบบว่าพอเรียนมาเรียนจริงๆอ่ะจริงไหม
มันขึ้นอยู่กับความชอบของใครความคิดใครความคิดมันแต่สำหรับตูตาก็ชอบแล้วก็รักในศาสตร์และศิลป์นี้ค่ะ
แล้วพอมาจริงๆมันหนักจริงๆไหมอ่ะหนัก
มันก็ปกติค่ะในการซ้อมมันก็มีหนักบ้างสบายบ้าง
โอเค
ทุกอย่างไปค่ะ
อ่าพูดดีเบาดีเบาดี <laughs> โอเคสำหรับน้องตูตานา อ่ะก่อนกลับก็มีน้องอีกคนหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับชื่อเฟรมนะครับผมศิลปกรรมครับหน้าอาสาขานาฏยศิลป์พื้นเมืองครับ
ความรู้สึกเกี่ยวกับการฟ้อนมวยโบราณ
ก็เหนื่อยครับผมช่วงแรกๆก็ซ้อมก็รู้สึกว่าหนักอยู่ครับแต่ก็หลังๆก็เริ่มชินแล้วครับ
อาทิตย์วันหนึ่งเป็นยังไง
อาทิตย์วันหนึ่งก็ เจ็บขาแห้งครับผม
เคยรำบ่มวยโบราณ
บ่เคยครับอันนี้รำเทื่อแรก
เนี่ยก็ผู้ไทยเรนูได้เยอะบ่
ครับ
ก็สิบ่แบบพื้นฐานเดียวกัน
กับมันก็คล้ายๆกันอยู่ครับแต่ว่ามวยโบราณมันสิหนักกว่าครับ
ทำไมต้องเป็นศิลปกรรมมมส
เพราะว่าศิลปกรรมมมสนะครับก็มสเนี่ย
อืม
มันไม่เหมือนที่อื่นอยู่แล้วครับผม
ผู้แดงไหน
เพราะว่า คล้ายๆ เพราะที่อื่นก็ไม่ใช่มมส
เออเป็นคำตอบที่ มีประโยชน์ป่ะเนี่ย อ่ะอยากฝากอะไรถึงรุ่นน้องที่อยากจะมาเรียนมมส
ครับผมสำหรับรุ่นน้องนะครับที่อยากมาเรียนที่นี่ก็ ให้คิดดีๆนะครับ เข้ามาแล้วก็ ตั้งใจสู้ๆนะครับพี่ก็เพิ่งอยู่ปีหนึ่งเนาะพี่ก็ยังไม่รู้อะไรมากนะครับก็ลองมาหาประสบการณ์กันดูนะครับ
ตั้งแต่เปิดเรียนมานี่หนักบ่ถามก่อน
กะ หนักอยู่ครับผม
หนักเรื่องอย่าง
หนักเรื่อง
กิจกรรม
กิจกรรมแต่ว่ากิจกรรมกับ กิจกรรมก็ไม่ค่อยหลายบันไดเลยครับแต่ว่าเนาะปีนี้มันเป็นโควิดเนาะครับกันนั่นแหละครับแต่ว่านักเรียนเรียนนี่แหละครับผมเรื่อง
อ่า
ครับมีหัวใจนะ
ใจบ่รักเนี่ยถ้าใจบ่รักถ้าใจบ่ถ้าใจบ่รักใจบ่มักอีเสียอีซีอีสานพื้นเมืองนี่ย่ำมากค่ะ
เพราะเพราะอย่าง
บ่มัก
เพราะอย่าง
เพราะว่าถ้าหนูบ่มักนี่หนูสิเอาตัวบ่รอด
เออคิดว่าจะคลองสิไปไกลเดซัมไหน
ที่พูดราคา
เออ
เข้าใจเข้าใจมักพื้นเมืองเข้าใจมักอีสาน
เวลาพ่อให้กลับมาเบิ่งคลิปนี้เข้าใจบ่ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันอาทิตย์หน้าสอบ
โอ้ยสอบ
เออเนาะเขาก็เป็นอาเกที่แบบว่าในยุคไอซีรีส์วายเขาแล้วเขาก็แบบว่าเกิดในยุคแบบยอดกุมารเป็นสันนะยุค ยุคแบบดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงโอเค ขอบคุณมากมาก บ๊ายบาย thank you เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับผมสำหรับ วันนี้ก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็มีเหนื่อยบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ลำนานนะครับหวังว่าจะได้ทำคลิป เวตอนตอนสอบเนาะวันสอบ คิดว่าน่าจะได้ทำคลิปออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้ก็ ยังคิดถึงตอนที่เราอยู่ปีหนึ่งแบบตอนที่เราเรียน skill กับคุณครูไม่ว่าจะเป็นคำสอนแล้วก็การใช้ชีวิตแล้วก็เพื่อนนะครับ ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิม เวลามีโอกาสก็อยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้กลับมาสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปที่เบียร์ทำก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุยเพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย